เป็นไงฮะ
เขาที่รวย
อือหือ
ทำไมไม่ทำไม
เดี๋ยวให้ดูสภาพรอบคันก่อนนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ ให้ภาพบรรยายครับ อือหือเป็นไง คันนี้เรียกเลยว่าคุ้มจัด คุ้มจัดนะ ใครได้ไป หล่อจัดนะครับ คาร์บอนแท้ทุกชิ้นนะฮะลาย เอฟ วัน นะครับ อือหือเป็นไง ท่อผ่าเปิดครับ เครื่องเดิมไล่ข้าง เดี๋ยวไล่ให้ฟังนะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้ดูชุดสีก่อน อันนี้ชุดสีแดงศูนย์นะครับ แดงศูนย์มีมุกด้วยนะ ดูดีๆนะ ชุดสีปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มีมุกเกือบทุกคันนะครับ ออกศูนย์มานะครับ คงไม่ต้องบอกนะครับว่ารุ่นอะไรนะครับ เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูความ เขาเรียกว่าความสวย ความเนี้ยบ ความหล่อเป็นไง บาร์โค้ดยังอยู่อ่ะ คิดดูแล้วกัน
รถวิ่งสามพันโล
อืม รู้จริง จานอะไรนะ ขออีกรอบดิ
จานสวิต
จานสวิตนี่
ชุดข้างจัดทำโดยช่างมอส
นี่
ชุดข้างช่างมอส
เครื่องเดิมไล่ข้างนะครับคันนี้
กึ่งเลยชามใบเดียวชามชามใบเดียว
นก ชามใบเดียวครับ วิ่งร้อยสามห้า ช่างมาลำสวยนะครับ โอเคครับ มา เปิดไฟได้ไปรุ่น นี่ อยู่กับน้องเสียงครับวันนี้ โอเค เปิดปิดได้ด้วยเหรอ
เปิดปิดได้ครับ
บอกราคาหน่อยค่ะ
โอ้ใช้ได้จริงนี่หว่า แป๊บนึง
ราคา
คันนี้นะ Pcx นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวรถเป็นสีแดงแก้วนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับ
ไฟแต่งนะลูกค้าค่ะใส่ไฟแต่ง
เครื่องเดิมแต่งภายนอกนะครับ ไฟหน้าสโมกนะครับ ขอบส้มนะครับนี่
โหลด โหลด โหลดหน้ากับหลังด้วย
โหลดหน้า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับหลังก็โหลดนะครับ
โหลดหลัง อ่า
โหลดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ สายเตี้ย
ไฟหลังกระพริบปะ
กระพริบกระพริบ
อ่า มีไฟหลังกระพริบด้วย
แต่งทุกระบบอะคันนี้ แต่ว่าเครื่องเป็นเครื่องเดิมเท่านั้นเอง เป็นเครื่องเดิมไล่ข้างนะครับ คาร์บอนเป็นไงฮะ จัดเต็มครับ
บอก
เบาะเอกนาทองครับ ของใหม่
ไล่ข้างหรือช่างนกนน
ปียี่สิบเอ็ดนะฮะ คันนี้ นี่ครับ ชุดบน แฮนด์หมอบไทเทครับ ปั๊มบนลอตตี้ครับ ก้านเบรกแต่งครับผม ชิวหน้าชิวใสนะครับ โอ้ สปอนเซอร์เพียบครับ มาทุกสำนัก
พัชรินมอเตอร์เลยค่ะ
อืม
แต่ของแท้ต้องพัชรินมอเตอร์
ต้องครับ นี่ครับ คันนี้เครื่องเดิมไร้ข้างนะ ดาวสี่หมื่นนะครับ คันนี้สี่หมื่นจบทุกอย่าง
แต่ว่าลูกค้าซื้อเงินสดนะ
ใช่ ผ่อนประมาณสองพันแปดนะครับ
คันนี้ ให้เขาหน่อย
ผ่อนสองพันแปดนะครับ คันนี้ นี่ครับ เล่มทะเบียนครบครับ ล้อสิบเจ็ดนะครับ ดุมคลิก ยาง วีรับเบอร์หน้าหลังนะครับ ของใหม่นะครับ โคตรหล่อ เสียงเสียงตันนะดิ เดี๋ยวให้ นี่ครับ ไมล์วิ่งสามพันโลครับ ปั๊บ นี่ฮะ ท่อผ่าเปิดนะครับ ผ่าเปิดหรือผ่าหมก
พอหมก
ผ่าหมกนะ <laughs> มีผิดบ้างครับ ไม่ค่อยได้อยู่ร้านนะครับช่วงนี้ ท่อผ่าหมกนะครับไล่ข้างนะครับจัดเต็มครับ
เครื่องสี่วาล์ว
เครื่องสี่วาล์วอ่ะเบิ้ลเบิ้ลเบาๆเบิ้ลเบาๆเบาๆเบาๆเอ
ตามอยู่ครับตามอยู่
โอเคครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับคันนี้ ดูกันอยู่นะครับ Pcx หนึ่งร้อยหกสิบ ซี ซี นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ top speed หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับผม
เอ้ยไม่ใช่หกศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
โอเค
หกศูนย์ห้า
โอเคครับ วันนี้พอสมควรครับ
แล้ว
ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆครับ ต้องการดูรีวิวคันนี้ ทางร้านจัดให้นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ พัชรินมอเตอร์นะครับ Pcx เรามีเยอะนะครับ แต่ช่วงนี้เราก็ ทำเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ลูกค้าเยอะทำไม่ค่อยทันนะครับ สำหรับคนที่จะออกรถนะ ผมแนะนำว่าลูกค้าเนี่ย มาที่ร้านนะครับ แล้วก็ ถ้าจะผ่อนก็เอาเงินดาวมาให้เยอะหน่อยนะครับ ประมาณ สองหมื่น อ่ะ คือถ้าสังเกตคนมาที่ร้านเนี่ยได้จบทุกคนแหละ คือได้รถกลับบ้านทุกคน แต่ว่าต้องดาวประมาณ สองหมื่น นะครับ เพราะว่าร้านเราจัดสภาพให้ด้วย ล้อโช้คก็ หลายตังค์อยู่นะครับ โอเคครับ ยังไงฝากไว้ด้วยครับ พัชรินมอเตอร์ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ